พูดถึงประโยชน์ของควายนะคะ หน้านี้หน้าหนาวนะคะ
ครับ
หน้านี้หน้าหนาว
สาวขาแตก
อืม มันก็แตกแต่แปลกแตกแต่ขาหรอกเออ
อืมหน้าไม่แตก
หน้าไม่แตก
อ่า
คือมันมีอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมกันในภาคอีสานตอนนี้ นั่นก็คือหนังควาย หนังควายแห้ง
อืม ครับ
ถามว่ามันจะกินได้ยังไงนะคะ เออ มันแห้งมันแข็งขนาดนั้นนะเอามาทำกลองยังแข็งเลยแต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูนะคะ
อืม อืม
ว่าวิธีการแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเขาทำกันชนิดที่โอ้โห หลายขั้นตอนมาก
อืม
นี่เป็นหนังควายทั้งผืนนะคะ
โอ
ที่บอกว่าควายมีประโยชน์เนี่ยยันหนังยันขนยัน
้ ครับ อืม
ขายันเขาเลยเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าวิธีการทำหนังควายเค็มของคุณพี่วัฒนาสมซิ่วเนี่ยแกทำยังไง นี่อยู่ที่นครพนมนะ แกเอาหนังควายทั้งแผ่นมาค่ะ เอาคุณภาพดีๆหน่อยนะคะ เอามาล้างให้สะอาดนะคะ ต้องเป็นหนังควายที่ไม่แก่เกินไปด้วยนะ แกรับซื้อมาจากภาคเหนือภาคอีสานนะคะ แล้วก็เอามาล้าง แล้วก็เอาแล่เอามันออกให้หมดเลย
อืม
เอาไปผึ่งแดดให้แห้งพอประมาณ พอประมาณนะคะอย่าแห้งมาก
อืม
เนี่ยค่ะ พอประมาณ
โอ้เนี่ย
อ่า โอ้โหแกซื้อมาเยอะเลยนะ
ตากแดดอย่างนี้
แกรับซื้อแล้วก็แกจะมาทำหนังควายแห้งหนังควายเค็มเนี่ยนะคะ แล้วก็เอามาสับ สับด้วยมีดพระ ขั้นตอนตรงนี้ไม่สามารถใช้เครื่องสับได้ค่ะ ที่เห็นตากเป็นราวเยอะๆเนี่ยนะคะ เวลาสับต้องเอามือคนสับเท่านั้น นี่วิธีการสับ มีขอนไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามีดลงก่อน แล้วก็เอาค้อนทุบๆเพื่อให้มันเป็นเส้นเป็นแนว สวยงาม
อืม
อื ม
โอ้อย่างนี้เลย
แล้วคิดดูกว่าจะได้ จากนั้นเอามาผสมค่ะ
เออ
คือก่อนที่จะผสมเนี่ย แกบอกว่าต้องเอาไปแช่
ผสมอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาไปแช่เกลือหนึ่งคืนก่อนนะ อันนี้รัดขั้นตอนการแช่เกลือมานะคะ
อ่า
แล้วเอามาคลุกกับรำข้าว
อันนี้อ่ะ อ๋ออันนี้รำข้าว
หลังจากแช่เกลือหนึ่งคืนแล้วนะ เอามาคลุกกับรำข้าว หอมนะ ขั้นตอนตรงนี้จะหอมมาก หอม แต่ว่าก็สามารถให้สีให้กลิ่นที่หอมไปกว่านี้อีก นี่ค่ะ โอ้โห เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ยังไม่จบนะ
อืม
เส้นแบบนี้ยังไม่จบ
ครับ
เกลือ
จากนั้นก็จะเอาไปย่างไฟ อ่า เอาไปย่างไฟ แล้วหนังควายเนี่ยมันจะแห้ง การย่างไฟเนี่ยคือลดเวลาการที่ไปตากแดดให้มันแห้งนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญมาก เพื่อไม่ให้หนังควายเค็ม อ่า เพื่อให้หนังควายเค็มเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ พอแห้งแล้วเนี่ยนะ โอ้โห มันจะอยู่ได้นาน
อืม
อ่า ย่าง ย่าง ย่างย่าง
โอ้โอ้ต้องย่างก่อนด้วยเหรอ
ย่าง ชะ ย่าง ย่าง คลุก คลุกแล้วมาย่าง
เหรอ
ย่างเสร็จแล้วเอาไปไหน
เออ ครับ
เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณ
โอ้
ยี่สิบ เซน อันนี้เริ่มคุ้นแล้วนะคะ
เออ
เริ่มคุ้นแล้วว่า เอ๊ะ เราเคยเห็น
ตามตลาดแถวภาคอีสานเราจะเห็นขาย
ใช่ใช่ นี่แหละค่ะ
ใส่ถุงพลาสติกอ่ะ
อืม
นี่นี่นี่มัดเป็นมัดเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยนะฮะ
สิบสาม เส้นร้อย
โอ้เหรอฮะ
เป็นไงคะ สิบสาม เส้นร้อยนะ
โอ้หนังควายนี่มันหนาเนาะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
โอ
วิธีการแปรรูปรายได้เนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันได้วันหนึ่ง
้ ครับ
สามพัน สี่พัน
โอ
มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ
้
คนที่ออเดอร์ก็คือคนที่เขาเอาไปขายตามท้องตลาด
ก็เป็นมาของหนังเค็มพ่อประนอมนะครับ ก็คือ
โอ
นะคะ
้
ถามว่าเอาไปกินยังไงให้คุณกำภูอธิบายเพราะว่าเคยกินมาแล้ว
เป็นการถนอมอาหาร จากบรรพบุรุษ เพียงแต่ว่าพ่อประนอม
ผมเคยเขาก็
เออ
แกเอามา
เขาก็เอาไปนี่ไงครับท่านผู้ชมครับเอาไปแกงไส้ขี้เหล็กเด้อ
อ่า แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก ใจหนังควายโอ้ยเข้ากันคักพี่น้อง
แค่นั้นเหรอ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเท่าที่ผมเคยเห็นนะ
อืมมันทำได้มากกว่านั้นนะพี่คำภู
ในเมนูอ่ะ แต่มากกว่านั้นผมไม่ผมไม่เคยกินผมเคยกินแกงขี้เหล็กใส่หนังควายมีมีเมนูอื่นอีกไหม
เหรอ มีแกงอ่อมก็ได้
อ่อมหนังควายเนี่ยนะจริงเหรอ
อ่อมหนังควายเลยใช่ค่ะมันจะ
อันนี้ไม่เคยเห็น
มันจะพอต้มต้มเปื่อยแล้วมันจะกึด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 
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมช่วยนำเสนอเข้ามาดีกว่าว่าหนังควายแห้งแบบนี้นะครับเขาเอาไปทำเป็นเมนูอะไรบ้างเออดีไหม
อ่า ค่ะ แล้วเอาไปทำเป็นอะไรอะไรนะอ่าซุปก็ได้นะ
ซุปหนังควายเหรอ
ซุป ซุปหนังควาย
อันนี้ไม่เคยกินอ่ะไม่เคยเห็น
เหรอ
เออ
โอ้
ผมเคยกินแกงขี้เหล็กอ่ะ
แกงขี้เหล็กใส่หนังควาย
เออแต่ผมไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงแกงขี้เหล็กถึงนิยมใส่กับหนังควายแล้วมันก็เข้ากันเหลือเกินแต่บางท่านแกงขี้เหล็กก็ใส่หนังหมูก็มีนะ
อืม อืม อืมก็หาหนังควายไม่ได้ไง
เออ
เอออ่ะไปฟังคุณรัตนาเล่าให้ฟังนะคะ
ก็คือ
เผาแล้วไม่หดครับผม
ไม่หดแล้วก็นุ่มเนาะ
ครับ นุ่ม
อ๋อ
เผาไม่หดแล้วก็นุ่ม
อร่อยยืนมันรับประกันความอร่อยเลยเนาะที่นี่
ครับผม
อ๋อโอเคตัวนี้
ที่สำคัญก็คือปลอดภัยครับ
ฤดูฤดูไหนขายดีที่สุดครับ
ก็เป็นฤดูหนาวนี่แหละครับ
ฤดูหนาวส่งขายดีเนาะ
ครับผม
ตัวนี้มีออเดอร์ไม่อั้น
ไม่อั้นครับทำไม่ทัน
เราทำไปแต่เห็นว่า go inter ไป
ไปตอนนี้มีหลักๆอยู่สามประเทศสามประเทศครับ
อ่า
มีเอ่อเดนมาร์กอเมริกาแล้วก็สิงคโปร์
ครับ
ขั้นตอนที่พี่วัฒนาทำเนี่ยเป็นไงคะ
ป๊าด ไปต่างประเทศถึงเดนมาร์กสิงคโปร์อเมริกา
ค่ะดิฉันเชื่อว่าคนไทยนี่แหละกินเออคนไทยนี่แหละกิน
เฮ้ยใช่เหรอ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหม่
ใช
หนังควายจีหนังควายเขาใช้ชื่อว่าหนังควายจีนครปฐม
พ่อประ จีก็คือ
จีก็คือย่าง
ย่าง
อ่า
แต่อันนี้ยังไม่จบนะเพราะวิธีการนี้แค่ถนอมอาหารใส่สูญญากาศเพื่อให้เก็บได้นานแค่นั้นเองแต่เวลาท่านเอาไปปรุงเนี่ยท่านจะต้องมีกรรมวิธีต่างหากนะไม่ใช่กินสดๆนะเอาไปเผาไฟค่ะ
ครับ อืม อื ม ครับ ทำไงอ่ะ ล้าง
เอาไปเผาไฟซึ่งไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้ทั้งหมด
เออ เออ
เพราะว่ามันทนต่อไฟที่ร้อนๆ
อ๋อต้องไปเผาก่อนเหรอ
เผาให้มันดำๆอะค่ะเผาเสร็จแล้วเอามาทุบ
ทุบอีก
ทุบเอาไอ้ดำๆออก
เออ
คือทุบเอาดำๆออกปุ๊บมันจะเหลือเอ็นข้างใน
โอ้
ถามว่าทำไมถึงเผาเพราะว่ามันยังมีขนติดอยู่สังเกตว่าในถุงที่เขาซีลเมื่อสักครู่นี้ยังมีขนควายอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เผาเนี่ยมันก็จะเป็นขนขนซึ่ง
อ๋อ อืมขนควาย อืม ครับ
มันไม่น่ากิน
อืม
อ่าก็ก็จะไปเผาไฟให้ไหม้เลยนะคะแต่มันจะไม่ไหม้ถึงแกนในแน่นอน
ครับ เออ
อ่าแล้วก็เอาไปทำความสะอาดทุบแล้วทำความสะอาดล้างน้ำต้ม
จริงๆอย่าถึงว่าไม่เลยเผาให้หอมนั่นแหละมั้ง
มีส่วนแล้วก็มีส่วนที่เอาขนมันออกด้วยพี่กัมพู
เออ แล้วก็ทำสุกด้วยเพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะให้มันสุกกว่านี้ แม่
เออ
ฟังดูแล้วนะ
ครับ
คนที่เป็นเจ้าของเมื่อกี้นะเห็นเห็นยี่ห้อพ่อประนอมใช่ไหม
อืม
เขามียี่ห้อนะพี่กัมพู
เหรอฮะ
เขามีแบรนด์นะไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่ามัดทิ้งทิ้งคว้างๆวางตามแบกระดินไม่ใช่แล้วนะนี่คืออัปเกรดขึ้นมาแล้ว
อ๋อ อื
ฟังเจ้าของแบรนด์หน่อยไหมคะ
ม ครับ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 
พ่อประนอม
ปลอดสารเนาะ
ปลอดสารพิษทุกอย่างเลยมีแต่รำกับเกลืออย่างเดียว เพราะเพราะหนังมันก็มีความนัวของมันอยู่แล้ว
แสดงว่าแล้วทำไมเขาไม่เอาวัวเอาอะไรมาทำครับคุณตา
มันหนังวัวมันเวลาเรามา เผาไฟมันจะหมดแล้ว มันบาง
อ๋อมันบาง อ๋อมันทำไม่ได้เนาะ
เขาทำไม่ได้
มันไม่ใช่เป็นสูตรอ่า
ครับ
<laughs>
อ่านี่แหละค่ะคือคุณพ่อประนอมนะคะ
อืม
ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสืบทอดมาแต่โบราณโบราณการถนอมอาหาร
ครับ เออแต่ว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยทานนะครับ
อืม ค่ะ
หลายท่านอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ๊ะเขาเอาไปทานยังไง
อืม
แล้วมันจะมีรสชาติแบบไหน เออ มันรสชาติเป็นไงคุณรัชนี
อืม มันก็จะเหมือนเอ็น
คล้ายๆกินเอ็นอย่างเงี้ยเหรอ
มันเอ็นเวลาเคี้ยวเนี่ย เวลาต้มเปื่อยแล้วเนี่ย มันจะเอ็นมันกับกึดกึดแต่เคี้ยวได้
เออ อืม อืมอืม
คนแก่ก็เคี้ยวได้ เพราะน้ำลายสอ
อืมอืมมันตายแล้ว พอพูดไปก็น้ำลายไหลเลย
โอ้
ทำไมครับคุณเห็น
ย
<laughs> แล้วมันเป็นยังไงฮะ โอ้
มันเคยกินตอนเด็กๆคือคนคือเราเคยกินอะไรตอนเด็กๆจำได้ไหมคะว่า
ย คนมันมักนะ อื ม ครับ
เราเคยกินแล้วพอนึกขึ้นได้เนี่ยเฮ้ย
เออ อืม
มันน้ำลายมันแตกออกมาเอง
น้ำลายแตกเลย
มันจะประมาณนั้นนะคะที่ตอนนี้ไม่ได้กินมาน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะคะ
เออ อ่า